สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กับช่อง
KAIJIAW FILM
และนี่น้องเฌอเบ็ทหรือเปล่าเนี่ยใครอะทำไมโอ้โหตกใจหมดอะโอนึกว่าผีเป็นอะไรน้องเฌอเบ็ท น้องเฌอเบ็ทร้อนนะครับผมพี่ออมเล็ตก็ร้อนนะครับวันนี้อากาศร้อนมากเลยไปเราไปดูร้านยายดีกว่าว่ามีอะไรเย็นๆกินหรือเปล่า
Okay.
นี่ครับออมเล็ตบอกว่าจะซื้อน้ำแต่เดินไปดูของเล่นก่อนเลยนะครับ โอ้โห
กาโตะ
มีกาโตะไหมไม่มี
นี่กาโตะ
เอาอยู่ข้างล่างนะนี่อยู่ข้างล่างทางซ้าย
เหลืออันเดียวพอดีเลย
แล้วก็นี่ น้ำอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่น้ำเปล่านะ น้องเฌอเบ็ทจะกินน้ำเปล่าอย่างเดียวเลย
หนูจะกินน้ำยาคู
อ๋อจะกินยาคูเหรอโอเคหยิบมา
เอาขวดใหญ่และขวดเล็ก
เอาขวดใหญ่ขวดเล็ก
เอาเอา แล้วเอาปีโป้ไหมปีโป้ไหม
อย่ามา อ่าหยิบออกมา
เอาปีโป้ไหม นี่ปีโป้นี่
มีโป้ด้วยนะครับ อ่า เอาน้องเฌอเบ็ทหยิบออกมา พี่ออมเล็ตกินอะไรครับ อากาศค่อนข้างร้อนมากเลยครับเอาโอก็ร้อนไม่ไหวละ
แม่แย่
โอ้ยพี่ออมเล็ตจะเอาขวดใหญ่เลย เอาสไปร์นะโอเค ออกมาเลยครับทุกคน
แล้วแล้วขวด
นี่นะครับผมออมเล็ตกับเฌอเบ็ทก็ได้เครื่องดื่มเรียบร้อยแล้วเอ้าน้องเฌอเบ็ทยังไม่ทันจ่ายตังค์เลยจะกินแล้วเหรอ โอ้โหเอ้ยไป
ยังไม่ได้กิน
เรา ไปดูราคากันนะครับผมว่าเท่าไหร่แต่ของพี่ออมเล็ตน่าจะเกินถ้าของพี่ออมเล็ตเกินเยอะกว่าน้องนะครับน้องจะได้เงินไปซื้อขนมเพิ่มนะครับ นี่น้องเฌอเบ็ทต้องรอคิวให้พี่เขาก่อนนะพี่เขาจ่ายเงินอยู่นะครับ
แม่หลอดเจาะอ่ะ กี่บาทคะเก้าบาทค่ะ
นี่ครับผมยาคูเท่าไหร่ครับ
ห้าบาท
ยาคูเก้าบาทนะครับสไปร์เท่าไหร่ครับ ของของ ออมเล็ตสิบหกบาทนะครับผม เดี๋ยวขอตัวจ่ายตังค์ก่อนนะครับ นี่นะครับผมน้องเฌอเบ็ทเขาก็ดูดเป็นที่เรียบร้อยครับสดชื่นไหม สดชื่นมากเลยนะครับผม ออมเล็ตก็ได้หลอดแล้วนะครับออมเล็ตของออมเล็ตอะ มูลค่ามันสิบหกบาทนะของน้องแค่เก้าบาทเพราะฉะนั้นเดี๋ยวโอจะพาน้องไปซื้อไอติมห้าบาทโอเคไหม
โอเค
แต่ออมเล็ตจะไม่ได้กินไอติมนะ
โอเค
น้องเฌอเบ็ทดีใจไหมครับได้กินไอติม ไหนดูดยาคูแบบสดชื่นให้โอดูหน่อยสิครับ อันนี้สดชื่นแล้วเหรอโอ้ยฟินฟินน่าฟินมากครับ โอ้โหฟินอุ้ยอุ้ยยกโอ้ยกหมดขวดเลยครับผมพี่เน็ตแกะได้หรือเปล่าเนี่ย ถ้าพี่เน็ตแกะอุ้ยได้แล้วว่าจะหลอกกินฟรีแกะให้ซะหน่อย พี่เน็ตดันแกะได้ซะแล้ว โอเคตามมาเดินตอนเรียงแถวห้ามออกนอกถนนเราจะพาน้องเฌอเบ็ทไปซื้อไอติมนะครับผม
สดชื่นมากเลยค่ะ
โอ้โหมันขนาดนั้นเลยเหรอไปเราไปเอาไอติมกันต่อนะแต่ไอติมค่อยกลับไปกินบ้านนะ
มีไอติมใหม่ด้วย
มีไอติมใหม่ด้วยเหรอ
นี่
แต่ว่าน้องได้แค่ห้าบาทนะ มีโคล่าหรือเปล่าเฮ้ยโคล่ามีน้องห้าบาทก็คือซื้อได้แค่โคล่าอันเดียวนะครับ เอาไหมหรือไม่เอาถ้าไม่เอาเราจะได้ให้เงินน้องแทน หรือน้องจะเอาไอติม ไอติมก็คือได้แค่โคล่าแต่ถ้าน้องไม่เอาโคล่าโอจะให้เงินน้องห้าบาทน้องจะเอาอะไรครับ เอาอะไรครับคิด
นั่นก็ได้ห้าบาท อีกดอีกดอีกด
ไม่ได้
เอโม
ก็คือน้องอะเหลือเงินแค่ห้าบาท ถ้าน้องจะเอาก็คือได้แค่โคล่า จะกินไหมโคล่า อ่างั้นน้องหยิบโคล่ามาเลยครับ นี่นะครับผม อือ ป้าเดี๋ยวเอาปิดให้นะโอ้ยอุ้ยเข้าปากแล้ว โอ้ยสกปรกเนี่ยเดี๋ยวเชื้อโรคเข้าเนี่ยท้อง
โอ้ยอ่ะเก็บไปเดี๋ยวไหน
อ่าใส่ถุงไหมน้องเฌอเบ็ทใส่ถุงไหม เนี่ยใส่ถุงไม่ใส่เหรอหล่นนะ ใส่ถุงไปอ่ะใส่ถุงแล้วถือกลับไปกินบ้านอะไรนะคะน้องเฌอเบ็ท
เก็บมากี่
เอาพี่ออมเล็ตให้น้องกินหรือเปล่า คำหนึ่งได้ไหม
มา
อะไรนะ
อ๋อเฌอเบ็ทไม่ได้เหลือตังมาไงเบ็ดเดี๋ยวมา
เมื่อกี้น้องว่าอะไรนะพี่ออมเล็ตอะไร
ที่
ขี้งกนะครับผม
เออเบ็ด
<laughs> โอเคนะครับผมก็คือเราได้เงินเท่ากันแล้วพี่ออมเล็ตไม่ให้น้องไม่เป็นไรนะน้องห้ามว่าพี่นะเพราะเป็นสิทธิ์ของพี่เข้าใจไหมครับ โอเคนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง KAIJIAW FILM ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม